สวัสดีครับวันนี้ครับเราก็จะมาพูดถึงแผนผังตระกูลและความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครในซีรีส์เรื่อง Love Like The Galaxy ดาราจักรรักลำนำใจและในเรื่องนี้ครับก็จะมีตระกูลที่มีความสัมพันธ์กันเนี่ยอยู่หกตระกูลและตระกูลแรกก็คือตระกูลเฉิงที่ประกอบไปด้วยเฉิงเหล่าไทไทหรือว่าท่านย่าที่เป็นผู้นำสูงสุดของตระกูลและท่านย่าก็จะมีลูกชายทั้งหมดสามคนโดยลูกชายคนแรกก็คือเฉิงซือที่มีตำแหน่งเป็นนายกองแล้วก็ได้แต่งงานกับเซียวหยวนอีจนมีลูกด้วยกันทั้งหมดสี่คนโดยลูกชายคนแรกก็คือคุณชายใหญ่คนที่สองก็คือเฉิงซงหรือว่าคุณชายรองคนที่สามคือเฉิงเซากงหรือว่าคุณชายสามและคนสุดท้ายก็คือเฉิงเซาซางแล้วนางก็มีชื่อเล่นว่าเนียวเนียวและคนทั่วไปก็มักจะเรียกนางว่าคุณหนูสี่และความพิเศษของเฉิงเซาซางนั่นก็คือนางได้มีคู่หมั้นถึงสามคนส่วนลูกชายคนที่สองท่านย่าก็มีชื่อว่าเฉิงเฉิงหรือว่าอาลองที่ได้แต่งงานกับเกิดซื่อหรือว่าอาสะใภ้รองแล้วอาสะใภ้รองก็คือคนที่ส่งเฉิงเซาซางให้ไปใช้ชีวิตยากลำบากอยู่ที่ชนบทและทั้งคู่ก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคนก็คือเฉิงยางหรือว่ายางยางนั่นเองและลูกชายคนที่สามของท่านย่าก็คือเฉิงจือหรือว่าอาสามที่ได้แต่งงานกับซางซุนหัวหรือว่าอาสะใภ้สามที่เป็นลูกสาวของผู้นำเขาหลงหูตระกูลที่สองก็คือตระกูลว่านที่มีความใกล้ชิดกับตระกูลเฉิงเป็นพิเศษและผู้นำตระกูลว่านก็คือว่านเหล่าไทไทที่มีลูกชายอยู่หนึ่งคนก็คือว่านทรงไปที่แต่งงานกับว่านฮูหยินและทั้งคู่ก็มีลูกด้วยกันทั้งหมดสิบคนโดยลูกสาวคนเล็กที่ยังอยู่ตระกูลว่านก็มีแค่ว่านซีซีคนเดียวเท่านั้นตระกูลที่สามก็คือตระกูลโหลโดยผู้นำตระกูลก็คือโหลไทฝูที่มีภรรยาสองคนคือโหลเหล่าฮูหยินและฮูหยินรองโหลและฮูหยินรองเองก็มีลูกชายอยู่สองคนคนแรกคือโหลเปินที่แต่งงานกับหวังเหยียนจีคนที่สองก็คือโหลเหยาที่เป็นคู่หมั้นของเหอเจ้าจินแต่เมื่อโหลเหยาได้ยกเลิกการมั่นหมายไปแล้วก็ได้มาตามตื้อและก็มั่นหมายกับเฉิงเซาซางและโหลเหยาก็ถือเป็นคู่หมั้นคนแรกของเฉิงเซาซางตระกูลที่สี่ก็คือตระกูลหลิงที่มีหลิงอี้เป็นผู้นำส่วนภรรยาเอกคนปัจจุบันก็คือฉุนวีซื่อส่วนอดีตภรรยาก็คือฮัวจินหัวที่เป็นแม่แท้ๆของหลิงปูอี้และหลิงปูอี้ก็คือคู่หมั้นคนที่สองและสามีในอนาคตของเฉิงเซาซางตระกูลที่สี่ก็คือตระกูลหยวนที่มีผู้นำตระกูลคือนางเหลียงซื่อและนางก็มีลูกชายหนึ่งคนก็คือหยวนซานเจียนและหยวนซานเจียนก็คือคู่หมั้นคนที่สามของเฉิงเซาซางและตระกูลสุดท้ายก็คือราชวงศ์ที่ประกอบไปด้วยฮองเต้ฮองเฮาเซียนที่มีลูกด้วยกันสองคนก็คือไทจือหรือว่าองค์รัชทายาทนั่นเองส่วนลูกคนที่สองก็คือองค์หญิงห้าที่แอบหลงรักหลิงปูอีไปโดยตลอดและพระสนมเย่เฟยก็มีลูกกับฮองเต้ทั้งหมดสามคนคนแรกคือองค์ชายสามที่เป็นเพื่อนของหลิงปูอีคนที่สองคือองค์หญิงรองและคนสุดท้ายก็คือองค์หญิงสามและความสัมพันธ์สุดท้ายครับก็คือฮองเต้เองเนี่ยก็มีศักดิ์เป็นพ่อบุญธรรมของหลิงปูอีด้วยและทั้งหมดครับก็คือแผนผังวงตระกูลในซีรีส์เรื่องดาราจักรรักลำนำใจและสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ